ปับันนี้ถึงเวลาธรรมกายคือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายซึ่งมีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคนเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลายสิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีแล้วดังนั้นต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรยัยได้พร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ ยามหังสัมมาสัมพุทธังยะมหังสัมมาสัมพุท thag ภควันตังสารนังะโตโอะภทวันตังสารนังคะตโออิมินาสการณ์นะอิมินาสการณ์นะตังภควันตังอภิปูชยามีตังภทวันตังอภิปูชยามีข้าพระเจ้าบูชาบัดนี้ข้าพระเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบซึ่งข้าพเจ้าถึงซึ่งข้าพระเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกได้จริงกำจัดทุกได้จริงด้วยสก,การะนี้ด้วยสก,การะนี้ยมะหังสวาขาตังยามะหังสวาขาตังอะก,กวทาตาธรรมังสารานัง พัคทวตาธรรมังสารนังขตโตอิมินาสกาเรณนัิมินาสกาเรณนัตังธรรมังอภิปูชยามิตังธรรมังอภิปูชยามีข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระธรรมซึ่งพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าอันพระผู้มีพระภาคเจ้ากับดีแล้วับดีแล้ว ข้าพระเจ้าถึงซ oh ึ่งข้าพระเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นที่พึ่งกรรมจัดภัยได้จริงกรรมจัดภัยได้จริงด้วยสักการะนี้ด้วยสักการะนี้ยมหังสุปฏิปันนังอย่ามหางสุปฏิปันนังสังฆังสารนังคโตสังฆังสารนังคโตอิมินาสักการะนะอิมินาสักการะนะสังสังขังอภิปุชยามี ตังสังฆาภิปูชยามีข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีซึ่งข้าพเจ้าถึงซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งว่าเป็นที่พึ่งกำจัดโรคได้จริงกำจัดโรคได้จริงด้วยสการะนี้ด้วยสการะนี้อราหังสมมาสัมพุทโธ พระวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธพคะวานพุทธังพคะวันตังอาภิวาเทมิพุทธังพคะวันตังอาภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธรรมโมสวากขาโตภะคะวะตาธรรมโมอามังนามัสสามิ อามังนัมสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมิสังฆังนัมมิอันมยังวุตสาภะคะวะโต ว่าผ sam ้าขนมการังกะโรมาเสยนามตัสสะภพคกวะโตอะรหะโตสัมมาสมพุทธะนโมนัสสะภะคะวะโตอะรห สัมพุทธัสสะนนามตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุกาสะปุกาสะอจโยโนพันเตอจโยโนพันเตอจักมาอัจักมาายะถาปาเลยะถาภาเลยะถามุลเหยะถามุลเหยะถาอากุสะเรยะถาอากุสะเรเยแมยังกามหาเยแมยังกามหาเอวังพันเตแมยัง วังพันเตมยังอจโยโนอจโยโนอติขันหาธาอติคันหาธาอายติงสังวรายามาอายติงสังวรายามาข้าพระพุทธเจ้าขอวโรกาข้าพระพุทธเจ้าขอวโรกาที่พลังพระ้วยกายวาจาใจที่พลังพระด้วยกายวาจาใจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในพพระุทธ ธรรมพระสงฆ์เพียงไรเพียงไรแต่ข้าพระพุทธเจ้าแต่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนพานคนหลงเป็นคนพานคนหลงอาคุศลเข้าสิงจิตอาคุศลเข้าสิงจิตให้กระทำความผิดให้กระทำความผิดต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น จงงดความผิดท,ทั้งหลายเหล่านั้นแก่ข้าพระพระุทธเจ้าจแก่ข้าพระพุทธเจ้าจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปจำ<ะ>เดิมแต่วันนี้เ,เป็นต้นไปข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าจะขอสำรวมระวังจะขอสำรวมระวังซึ่งกายวาจาใจซึ่งกายวาจาใจต่อไปในเบื้องหน้าต่อไปในเบื้องหน้าุกาสาอุกาสาข้าพระพุทธเจ้าขอ อาราธนาพระพุทธเจ้าขออาราธนาสมเด็จพระพุทธเจ้าสมเด็จพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้วที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้วในอดีตกาในอดีตกามากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่มากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่และสมเด็จพระพุทธเจ้าและสมเด็จพระพุทธเจ้าอันจักได้ตรัสรู้อันจักได้ตรัสรู้ในนาค ขตการภายภาคเบื้องหน้าในนามขตการภายภาคเบื้องหน้าและสมเด็จพระพุทธเจ้าและสมเด็จพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ที่ได้ตรัสรู้ในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดขอจงมาบังเกิดในจากขุทวารโสตทวานในจากขุทวารโสตทวารกาณทวารชิวหาทวารกาณทวารชิวหาทวารกายทวารมะโนทวารกาย ทวานโนทวารแห่งข้าพระพุทธเจ้าแห่งข้าพระพุทธเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เธอในการบัดเดี๋ยวนี้เธอกาสานกาสาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนารานพโลกุตระธรรมเจ้ารานพโลกุตระธรรมเจ้าข้าประการข้าประการอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วนับจะประมา มาไม่ได้จานับจะประมาณไม่ได้และพระนพโลกุตรธรรมจ้าและพระนพโลกุตรธรรมจ้ากาบประการกาประการในนาโคตการภายภาคเบื้องหน้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าและพระนพโลกุตรธรรมจ้าและพระนพโลกุตรธรรมจ้ากาบประการกาประการในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดขอจงมาบังเกิดในจากโคตวาน โสตทวานนาจักุทวารโสตทวานนทวารชิวหาทวานนทตวานชิวหาทวารกายทวารมะโนทวารกายถวารมโนทวารแห่งข้าพระพุทธเจ้าแห่งข้าพระพุทธเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เถอในการบัดเดี๋ยวนี้เธอุกาสากาาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาพระริยสงงกสมติสองพระริยส กับสมุติสอ์ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วนับจะประมาณไม่ได้นับจะประมาณม่ได้และพระอริยสงฆ์กับสมุติสองและพระอริยสงฆ์กับสมุติสอ์ในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าในนาคตการภายภาคเบื้องหน้าและพระอริยสงฆ์กับสมุติสองและพระอริยสงฆ์กับสมุติสอ์ในปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดขอจงมาบังเกิดในจาโขโท วัสติทวาุทวัสดิทวารนาทวานชิวหาทวานนาทวานชิวหาทวานกายทวานมโนทวานกายทวานมโนทวานแห่งข้าพระพุทธเจ้าแห่งข้าพระพุทธเจ้าในการบัเดี๋ยวนี้เธอในการบัเดี๋ยวนี้เธอขอเดชคุณพระพุทธเจ้าขอเดชคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระธรรมจ้าคุณพระสงฆ์จ้าคุณพระสงฆ์จ้า <Wow. S 2> ท่านผู้หญิงว่าคุณครบาอาจารย์นนะ เป็นครูปชาจรเป็นครูปชาจรเป็นมาดาบิดาคุณมาดาบิดาคุณทานบารมีศีลบารมีคุณทานบารมีศีลบารมีแม่ธรรมบารมีปัญญาบารมีเม่ธรรมบารมีปัญญาบารมีวิริยาบารมีขันติบารมีวิริยาบารมีขันติบารมีสัจจาบารมีอธิษฐานบารมีสัจจาบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีเวขาบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ดีหมื่นชาติแสนชาติก็ดีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาปัจจุบันนี้ในปัจจุบันนี้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่เล็กแต่น้อยจะระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดีจะระลึกได้ก็ดีมีระลึกได้ก็ดีขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่าน ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นลงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าจงมาช่วยประครับประคองข้าพเจ้า,าขอให้ข้าพเจ้าได้สําเร็จมากและผลขอให้ข้าพเจ้าได้สําเร็จมากและผลในการปัจจุบันนี้เธอในการปัจจุบันนี้เธอนิพพานะปัจจะโยโหโตนิพพานะปัจจะโยโหโตคราครา ああ。Uh